ทนายเดชาประกาศถอนตัวจากการเป็นทนายความให้คุณแม่ สร้างเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก หลังจากที่ความจริงเฉลยแล้วว่า คุณแม่ของแตงโมเป็นคนส่งโทรศัพท์ของแตงโมให้กับบังแจ็คด้วยตนเอง อีกทั้งบังแจ็คยังได้กล่าวอ้างอีกด้วยว่า เป็นคนโพสต์ภาพต่างๆเองทั้งหมด อีกทั้งยังได้ขออนุญาตคุณแม่แล้ว นั่นทำให้กระแสโจมตีคุณแม่อย่างหนัก ซึ่งในโลกโซเชียลก็ได้มีการแสดงความคิดเห็นในเชิงลบอย่างมาก ไม่ใช่เพียงแค่แฟนคลับและชาวเน็ตทั่วไป แต่มีเพื่อนๆร่วมวงการบันเทิง ก็มาวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน เนื่องจากมีการหลุดออกมาอีกด้วยว่า บางแจ็คได้มีการโอนเงินให้คนใกล้ชิดแตงโม ซึ่งเป็นคนที่เธอเคารพรักอีก สามแสน ซึ่งไม่ต้องเดาว่าเป็นใคร แม้จะทำอะไรไม่ปรึกษาทนายเดชา ทนายความส่วนตัวของแม่แตงโม แต่เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ที่ผ่านมา ทนายเดชาก็ยังยืนยันว่าจะอยู่เคียงข้างคุณแม่ต่อไป ซึ่งทนายจุกรูก็ได้ให้เหตุผลว่าตนเองสงสาร แต่ถ้าตนไม่เป็นทนายให้ ตอนนี้ก็ไม่มีใครอยู่เคียงข้างคุณแม่อีกแล้ว และในช่วงเวลานี้ตนเองก็เข้าใจความรู้สึกของคุณแม่ และคิดว่าคุณแม่ทำลงไป เพราะเกิดจากการเสี้ยมของใครบางคน ก่อนที่จะบอกว่าอยากให้คุณแม่นิ่งๆ แล้วออกมาพูดความจริง แล้วก็ไปพบตำรวจ ผมได้ข่าวมาว่าท่านผู้บัญชาการออกหมายเรียกมาแล้ว ให้คุณแม่ไปให้ปากคำ ในกรณีที่ส่งโทรศัพท์มือถือให้บังแจ็ค ตำรวจออกหมายเรียกแล้ว จึงอยากให้คุณแม่ติดต่อมา อย่าไปคนเดียว แล้วให้พูดความจริง ถ้าเราต้องการที่จะค้นหาความจริง เรื่องสาเหตุการเสียชีวิตของลูกเรา เราก็ต้องบอกความจริงไปแค่นั้นก็จบแล้วแต่ทว่าล่าสุด เมื่อเวลาประมาณ เก้านาฬิกาห้าสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ในเพจของทนายคลายทุกข์ ของทนายเดชา ได้มีการโพสต์ข้อความระบุเอาไว้ว่า ตนเองขอถอนตัวจากการเป็นทนายความของคุณแม่แล้ว พร้อมทั้งให้เหตุผลว่าทนายเดชา และคุณแม่มีความเห็นไม่ตรงกัน เกี่ยวกับคดีนี้อีกต่อไป ซึ่งมี เอฟ ซี ทนายเดชาเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างต่อเนื่อง โดยทนายเดชาได้ระบุข้อความเอาไว้ว่าเรียนสื่อมวลชน ผมและคุณแม่ได้ตกลงกันแล้ว เกี่ยวกับคดีของแตงโม โดยผมขอถอนตัวจากการเป็นทนายความ เนื่องจากมีความเห็นทางคดีไม่ตรงกัน แต่เราก็ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม